สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้สิพาไปเบิ่งโหระพานะคะ มาลุ้นกันว่าสิมีโหระพาให้เฮาเนาะค่ะ โหระพาจะมาหรือยัง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ถึงแล้วสวน <laughs> นี่เห็นปะ ผักเยอะแยะ อุ๊ย ผักหอมป้อมเนาะ เนี่ยอยากปลูกอันเนี้ย ไอ้ต้นเปรี้ยวๆ นะ มียัง
Coriander ทำไมไม่มีตรงเนี้ย ลาเฟนเดอร์
มาเบียดกันนี่ มีหรือยัง สตรอเบอรี่จิ๋ว สะระแหน่ ดอกไม้เยอะเลย ดูดิ นี่ อันนี้ดอกแก้วบ้านเฮานะคะนี่
เนี่ย
มียัง
มีแล้วแต่มันไม่ค่อยสวยเลยอะ
อ๋อ มันมาใหม่ไง มันก็มีอย่างเงี้ย เอาไปดิ ก็พอดีกับเราเอาไป มันก็
ก็อย่าแพงมาก นี่ไปแล้วมาแค่หมื่นกว่า เยอะ
มันเริ่มต้นใหม่ไง อันนี้โหระพา โหระพาบ้านเรานะเนี่ย เขาก็เอาไปตั้งไว้แบบเนี้ยก่อนไง ต้นคืบเดียวค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นอันโหระพาแบบสีม่วงของฝรั่งนะ อันนี้ก็น่าสน เอาไปปลูกคั้นส้ม
อะไรอ่ะ
ไอ้เนี่ย เวลาเขาหนีบใบใส่ลาบใส่ ถ้าอยู่ในป่าเขาจะกระเทียมป่า ไอ้หอมป่า สะระแหน่ก็มีแล้ว นี่แค่นี้แหละค่ะ มาเบิ่งโหระพามันต้นน้อย
เอาปะล่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง
เอาอันไหนอ่ะ สามอันนี้ไหม
เอาสามเลยเหรอ
เอามันเยอะไปปะล่ะ
มันเยอะ
เอาสองอันก็ได้
ต้นมันใหญ่แล้วจะทำไงไปปลูกที่ไหนอ่ะป๊าป๊า นี่ อันนี้ก็ได้อ่ะ กับอันนี้อ่ะ นี่ เอาสองต้นนี่หรืออันนี้ เหมือนกันแหละอ่ะ อันนี้ดูต้นใหญ่ๆ กว่า
อันนี้มันดูไม่สวยเลยอ่ะ
เหรอ
นี่ว่าสองอันนี้ดูงามที่สุด
แล้วแต่เธอ เอาคืนให้เขา เอาแค่สองกระถางนี้อ่ะ มาซื้อโหระพาก็ได้โหระพาใช่ไหมอ่ะ ไป
แต่บีสล็อกไม่เอาอ่ะ
มีนี่มีแล้ว
เหรอ
มีอยู่ในกระถางมัน
อันนี้อยู่ปลูกได้เต็มกระถาง
เกิดปีที่แล้ว อันนี้ดูแตกออกเยอะ สะระแหน่ไปอัน
นี้ดูงามกว่า
งามอยู่ มันชิ้นน้อย
เนอะ
เออ เดี๋ยวมันก็นี่ สะระแหน่
ผักชีไม่เอาเหรอ
อือฮึ จะไม่หยิบของเหรอ
ฮะ
เรากลับมาไปดูพริกตรงโน้นกับมะเขือเทศก่อน
นี่หอมกับกะหล่ำ
เออ
นี่ผักเบลเยียม
ก็ดูผักก่อนดิ อย่าเพิ่งไป ไปพร้อมกัน
ลาแฟนโด
นี่อันนี้หัวบีทรูทนะคะนี่
แพงแล้วยังไม่เพิ่ง30
หอมแดง หอมหัวแดง อันนี้ต้นหอมค่ะ หอมฝรั่ง ต้นหอม สะระแหน่ก็มาแล้ว สลัดก็มาแล้วนี่ เป็นเบี้ยหน่อยอยู่ค่ะ ช่วงนี้มันเป็นเบี้ยเล็กๆค่ะ สีแพงช่วงนี้ มีรสกะหล่ำ กะหล่ำดอก กะหล่ำปี ลำสีม่วง ปลูกข้างนอกได้แล้วเหรอ เสียวนี่ไปนะ
เออเป็นของบัคที่มีล้อ
สะระแหน่มันใบอ่อนไง อันนี้คงอยู่ได้แล้วมั้งเขาคงไม่มาหยิบทุกวัน สิ่งที่อยากได้นี่แหละ นี่เห็นไหม อันเนี้ย
ป้าไปดู
นี่เป็นต้นสตรอเบอรี่ นี่อยากได้อันนี้ค่ะ อยากได้อันนี้มากเลย อะไรนี่ ลาบาเบอร์ นี่สงสัยแฟนไปเอาค่ะพี่น้องค่ะ เอาไหม อุ้ยได้มาพร้อม
ไม่ถ้า
อันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไม่รู้ 2-3 ยูโรมั้งอยู่จะเอาอันนี้เหรอ
อันนี้อันนี้แพงเกิน
10 ยูโร
เอาต้นเล็ก
ใกล้จะได้กิน
เอาต้นเล็กไปเนาะ เพราะยังไงมันปลูกครั้งเดียวมันก็แตกอะเนาะ ดูดิ พริกเขาเกิดแล้ว พริกมิมีจะตายแล้วเนี่ย อันนี้มันยังเป็นฤดูแรกอยู่นะ
เห็นนี่ขับรถมาเห็นมีคน
อันนี้มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ มีต้นใหญ่เลย
เลี้ยงแนนซี่ก็ได้
ปาปริก้า เอาไปเลี้ยงแนนซี่มาหมดจ้ะ อันนี้เป็นพันธุ์ไล่ๆค่ะพี่น้อง พันธุ์ไล่ๆ นี่อันนี้ที่มีเห็นในป่านี่ มีขายด้วยในป่าไปขุดเอาฟรีเลยนะ แต่มาขายเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวดูราคาก่อน ขายกระถางเท่าไหร่จ๊ะ โอ้ 3 ยูโร 25เลย ถ้าอยู่ในป่าฟรีเลยนะ
ได้ลด 50%หมดแล้วตรงนั้น
เออ มันเป็นกระไดแล้วค่ะพี่น้องกระไดโหระพานะคะกับสะระแหน่แล้วก็อะไรนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ บาอะไรนะป๊าป๊า ลาบาเบอร์ นี่ อันยอดเปรี้ยวๆ นี่ค่ะ กับไปผักเคล แล้วก็กะหล่ำดาวนะจ๊ะ ผักได้มาส่ำนี้เนาะ เม็ดพันธุ์ที่เขาสิปลูก อันนี้เป็นมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งที่เป็นหน่อแล้วเนาะ เห็นไหม เห็นหน่อเขาไหม เบิ่งตะไคร้ไทย ตะไคร้ไทยเขาใส่ดินมาแบบนี้ค่ะพี่น้อง เห็นไหม ข้างใน เดี๋ยวจะให้ดู ข้างในมันจะเป็นหัวตะไคร้ใส่ในดิน พร้อมที่จะแตกรากนะคะพี่น้อง อันนี้สิมีตะไคร้อยู่กิ่งหนึ่งในทางใน แล้วก็มีดินปลูก เขาสิขาย ทางในอาจสิเป็นรากแล้วนะคะ ก็สิไปพร้อมปลูกได้เลยค่ะ ดีที่สุดคือไปซื้อหัวอยู่ร้านไทยไปปลูกเลยค่ะ เขาก็ฉลาดเฮ็ดเนาะ นี่ อุ้ย ขิงก็มี เขาก็ใส่เหมือนกัน ข้างในก็จะมีดิน แล้วก็หัวขิงหัวหนึ่ง มันก็จะเป็นมิกซ์ อันนี้เป็นต้นพันธุ์นะคะนี่ หอมหัวแดงนี่เป็นต้นพันธุ์นะคะ เอาไปปลูก พี่น้องค่ะ ตอนนี้แมวเหมียวอยู่ในโรงเรือนกระจกนะคะ พี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง โรงเรือนกระจกดีมากเลยค่ะ นี่โรงเรือนนี่ สวยงาม น่าปลูกมากเลยค่ะ น่าอยากได้เนาะ แต่บ้านแมวบ่มีเนื้อที่ อันนี้ฮู้บ่ราคาเท่าไหร่ 2,599 นะคะนี่ แพงบ่คะ ค่ะพี่น้อง ดูหอม หอมแดง หอมแบ่ง 3 ยูโรเลยค่ะ อันนี้เป็นโซนผัก โซนพริก โซนเม็ดพันธุ์พืชนะคะนี่ อันนี้ก็อยากจะได้นะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องจ่ายกัน